สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน เอค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมี่ Lifestyle ในนิวซีแลนด์นะคะ และเออยากจะขอแนะนำช่องของเอสักนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่ก็จะได้ทราบกันเนาะเออยู่ที่นิวซีแลนด์มา 10 ปีแล้วนะคะ และช่อง YouTube ที่เอทำขึ้นมานี้นะคะ เอก็เป็นเพียงยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะคะ ที่นำข้อมูลต่างๆนะคะ ในการใช้ชีวิตในต่างประเทศนะคะ หรือข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานที่มีประสบการณ์มานะคะ ก็อยากจะมานำแชร์สู่เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็เอไม่ได้เป็นเอเจนซี่การยื่นวีซ่าใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะคะ สอบถามเอกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะว่า เอสามารถที่จะหางานให้ได้ไหมเอสามารถที่จะรับยื่นวีซ่าได้ไหมก็คือเอขอบอกตรงนี้นะเพิ่มเติมนี้นะคะว่าเอไม่ได้รับทำตรงนั้นเลยนะคะ และในวันนี้นะคะเอก็มีสิ่งที่เพื่อนๆนะคะ สอบถามเอกันเข้ามาเยอะมากๆ เกี่ยวกับเรื่องอยากมาทำงานนิวซีแลนด์นะคะ อยู่ที่ประเทศไทยนะคะลำบากมากๆนะคะ เงินก็ไม่พอใช้เงินก็ไม่พอที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ คือการเป็นอยู่นี่ลำบากมากๆ มีเพื่อนๆนะคะ อยากให้เอแนะนำนะคะว่าถ้าจะมาทำงานนิวซีแลนด์นะคะ จะมาได้ยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เปิดประเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เปิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาที่ผ่านมานี้นะคะ ไม่ว่าวีซ่าอะไรก็ตามนะคะ จะสามารถยื่นเข้ามา ยื่นสมัครเข้ามาได้หมดแล้วนะคะ ทั้งท่องเที่ยว ทั้งนักเรียน ทั้งทำงานนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็เอเห็น วีซ่าต่างๆนะคะ ยื่นกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ วีซ่าท่องเที่ยวนี่ก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่าก็มีบางคนที่เขาอาจจะมีวีซ่าเหลืออยู่แล้วเนาะหรือบางคนที่เขาเตรียมพร้อมเตรียมค่าใช้จ่ายไว้สำหรับที่จะ เดินทางมาท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ ส่วนคนที่อยากจะมาทำงานนะคะ เราจะสามารถมาด้วยวิธีไหนกันได้บ้างนะคะ วิธีแรกเลยนะคะ ที่เออยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ คือเราจะต้องยื่นวีซ่าทำงานมานะคะ แต่เพื่อนๆบางคนนะคะ ก็อาจจะไม่ทราบนะคะว่า นิวซีแลนด์เนี่ยจะต้องยื่นวีซ่าทำงาน แล้ว การที่จะยื่นวีซ่าทำงานเนี่ยยื่นยังไง ขั้นตอนทำยังไง และการทำวีซ่าทำงานนี่นะคะ ไม่สามารถที่จะทำได้เลย ยื่นได้เลย ถ้าเราไม่มีนายจ้าง นะคะ เราต้องหาสมัครงานให้ได้ก่อนนะคะ ต้องมีนายจ้างก่อน พูดคุยกับนายจ้างให้เรียบร้อยว่าเขารับเราจริง ๆ หรือเปล่า และสิ่งที่จะ รับรองได้ว่าเขารับเราแน่นอนนะคะ นายจ้างจะต้องออก สัญญาว่าจ้างงาน job offer นะคะ ออกให้เราก่อนก่อนที่เราจะ สรุปได้ว่า เราได้นายจ้างแล้วนะคะ ถ้ามีการเซ็นสัญญานะคะ เซ็นลงนามทั้งสองฝ่าย เป็นลายลักษณ์อักษรเรียบร้อย แล้วเราก็ได้รับสัญญาชุดหนึ่งของเราที่มีนายจ้างเซ็นแล้วก็เราเซ็น แล้วก็นายจ้างก็จะเก็บของเขาไว้ชุดหนึ่งนะ คือถ้าเรามีนายจ้างเรียบร้อยแล้ว เรามีสัญญาว่าจ้างงานเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะทำขั้นตอนต่อไป ก็คือยื่นวีซ่าทำงาน แต่การยื่นวีซ่าทำงานนี่นะคะ เพื่อนๆก็ถามเอว่าแล้วมีงานอะไรให้ทำได้ คือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะสมัครอาชีพไหน ตำแหน่งไหน เพื่อนๆจะต้องเช็คคุณสมบัติของตัวเอง ว่าเรามีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่อาชีพนั้นอะตำแหน่งนั้นอะเขารับสมัครหรือเปล่า ก็อย่างเช่นนะคะหนึ่งนะคะเพื่อนๆจะต้องมีใบประกาศนียบัตรทางสายอาชีพนั้น ถ้าในอาชีพนั้นกำหนดว่าจะต้องมีใบประกาศนียบัตรทางด้านนี้มา มีการไปอบรมมา มีการเรียนจบมาทางด้านนี้นะคะ และจะต้องมีประสบการณ์ 5 ปีขึ้นไป 3 ปีขึ้นไป แล้วแต่อาชีพนั้นเขากำหนดนะคะ และอาจจะมีอย่างอื่นอีกนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องเช็คในอาชีพนั้นที่เราอยากจะสมัครว่าข้อกำหนดของคุณสมบัติของอาชีพนั้นน่ะ เรามีข้อไหนบ้าง เรามีครบไหม อย่างเช่นภาษาอังกฤษนะคะ บางอาชีพจำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษจำเป็นที่จะต้องมีการไปทดสอบระดับภาษาอังกฤษ IELTS นะคะ ได้ 4.5 5.5 6.5 7.5 ก็แล้วแต่อาชีพนั้นที่เขากำหนดนะคะ ถ้าอาชีพไหนที่ไม่ได้มีระบุไว้ว่าจะต้องใช้ใบการวัดระดับภาษาอังกฤษ IELTS ก็ไม่ต้องใช้ ก็จำเป็นที่จะต้องดูนะคะ ดูในรายละเอียดคุณสมบัติของอาชีพนั้นนะคะ แต่ละอาชีพไม่เหมือนกันนะคะทุกคน การที่อยากจะมาทำงานนิวซีแลนด์ การที่จะต้องยื่นวีซ่าทำงานนะคะ ไม่สามารถที่จะเอาเอกสารพาสปอร์ต บัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านของเรายื่นได้เลยนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะมีคนถามมาเยอะมากๆเลยนะ ต้องยื่นวีซ่าทำงานแล้วจะต้องมีนายจ้าง นายจ้างต้องให้สัญญาว่าจ้างงานของเรา และก่อนที่เราจะสมัครอาชีพนั้นๆกับนายจ้างอ่ะ เราก็ต้องเช็คคุณสมบัติของเรา ว่าเรามีคุณสมบัติตามอาชีพนั้นหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นอาชีพเชฟนะคะ พ่อครัวไทยที่มาทำงานอยู่ในนิวซีแลนด์ อย่างอาชีพนี้นะคะ เขาไม่จำเป็นที่ต้องใช้ระดับการทดสอบระดับภาษาอังกฤษ IELTS ไม่จำเป็นนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ยังไม่ต้องการ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะคะ และเพื่อนๆบอกว่าทำอาหารได้ อยู่บ้านทำกับข้าวตลอด สมัครวีซ่าทำงานมาเป็นเชฟได้ไหม เป็นผู้ช่วยได้ไหม แล้วคุณเคยไปทำงานในโรงแรม ในสถานที่ที่ immigration ยอมรับไหม แล้วเพื่อนๆมีประสบการณ์ 5 ปีขึ้นไป 3 ปีขึ้นไปตามที่ immigration กำหนดไหม ทางด้านโรงแรม และเคยไปทดสอบวัดระดับฝีมือการทำอาหารไหม ได้ certificate ไหม ได้ใบประกาศนียบัตรมาไหม ไม่สามารถที่จะยื่นได้ถ้าคุณสมบัติเราไม่ครบนะคะ ถ้ามีคุณสมบัติครบยื่นได้แน่นอน ถ้าเราหานายจ้างได้แล้วนะคะ ก็สรุปว่าถ้า อยากจะมาทำงานที่นิวซีแลนด์ ข้อแรกนี้นะคะ คือวีซ่าทำงาน ถ้ามีคุณสมบัติครบตามสายอาชีพที่สนใจจะสมัคร เพื่อนๆมีนายจ้างเรียบร้อยแล้ว นายจ้างสปอนเซอร์ให้เรียบร้อยแล้ว นายจ้างออก job offer นายจ้างออกสัญญาว่าจ้างเรียบร้อยแล้ว เอกสารครบหมดนะคะ และสามารถที่จะเตรียมยื่นวีซ่าได้ ก็จะสามารถทำให้เพื่อนๆได้มาทำงานที่นิวซีแลนด์ อยู่ดีๆจะซื้อตั๋วบินมาไม่ได้นะคะ วิธีต่อมาค่ะ วิธีที่ 2 ที่เออยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะมาทำงานนิวซีแลนด์เนาะ ถ้าใครมีคุณสมบัติในการยื่นวีซ่านักเรียน วีซ่านักเรียนนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถมาเรียนหนังสือด้วยได้ความรู้ด้วย มาเรียนภาษาอังกฤษได้ความรู้ทางภาษาอังกฤษ และวีซ่านักเรียนที่นิวซีแลนด์นี้นะคะ เขาให้นักเรียนสามารถที่จะทำงานได้นะคะ ข้อกำหนดของเขานะคะ ก็คือทำได้แค่ 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้น ห้ามเกินไปกว่านี้นะคะ เพราะเขาอยากจะให้เรียนหนังสือด้วย มาเรียนใช่ไหมคะ มาเรียนภาษาก็อยากจะให้เน้นไปที่การเรียนด้วย แต่เขาก็ช่วยในการที่จะได้มีค่าใช้จ่าย มีค่าข้าว มีค่าที่พัก มีเงินมาจุนเจือในชีวิตประจำวันของตัวเอง เขาก็เลยอนุญาตให้ในช่วงปิดเทอมก็สามารถที่จะทำงานเพิ่มมากกว่า 20 ชั่วโมงได้ด้วยนะคะ และเมื่อเรามาเรียนและหางานทำได้ระหว่างเรียนแล้วเนี่ย บางทีนะคะนายจ้างที่เราทำอยู่อ่ะ เขาเห็นแบบเขาอาจจะชอบเราเขาเห็นคุณสมบัติในตัวของเราเนี่ย เราขยันอดทนสู้งานเนี่ย แล้วเขาอาจจะสนใจนะคะ ออก job offer ออกสัญญาจ้างงานให้เรามาทำเราก็ได้ทำงานต่อ แต่การที่จะยื่นวีซ่าทำงานก็อย่างที่เอบอกว่าก็จะต้องมีคุณสมบัติด้วย อย่างเช่น พนักงานเสิร์ฟอย่างเงี้ย พนักงานเสิร์ฟก็จะสามารถยื่นในตำแหน่ง manager ร้านได้ อย่างเช่นเป็นร้านอาหารไทยนะคะ สมมุติว่าถ้าเพื่อนมีประสบการณ์ในการทำงานกับนายจ้างคนนี้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย และคุณสมบัติครบที่จะสามารถยื่นวีซ่าทำงานตัวนั้นได้นะคะ จะสามารถยื่นวีซ่าทำงานต่อได้จากวีซ่านักเรียนที่เรามีนะคะ คือถ้าวีซ่านักเรียนเราหมดแล้ว แล้วนายจ้างเขาอยากจะได้เราทำงานต่ออย่างเงี้ย นายจ้างก็ออก job offer ออกสัญญาว่าจ้างให้วีซ่านักเรียนเนี่ยก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่หลาย ๆ คนนะคะ เข้ามาเรียนนะคะ แล้วก็หานายจ้างระหว่างที่เราเรียนไปด้วย เพราะว่าเขาให้เราทำงานได้เนาะ 20 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ และเมื่อเราหานายจ้างได้นะคะ นายจ้างตกลงที่จะจ้างเราออกสัญญาว่าจ้างงานให้ เราก็ได้งานทำต่อนะคะ ก็เลยทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยค่ะ พยายามหาวิธีสมัครวีซ่านักเรียนเข้ามานะคะ ส่วนในการสมัครวีซ่านักเรียนเนี่ย ก็ไม่ใช่สมัครง่าย ๆนะคะเพื่อนๆถ้ามีเพื่อนๆถามมาหลาย ๆ คนเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าอายุเยอะนะคะ 35 40เงี้ยเราสามารถที่จะยื่นวีซ่านักเรียนมาได้ไหม ตรงนี้นะคะเอก็ตอบเบื้องต้นว่า ถ้าคุณสมบัติของเรานะคะ เรามีเหตุผลและมีความตั้งใจที่จะมาเรียนจริง ๆ นะคะ เขาก็อนุมัติวีซ่าให้เรามาเรียนที่นี่ได้ ถึงแม้อายุจะเยอะก็ตามนะคะ แต่ถ้า Immigration เขามองดูแล้วอะว่าเราไม่ได้มีเหตุผลและความตั้งใจที่จะมาเรียนจริงๆอะก็อาจจะทำให้เรายื่นวีซ่านักเรียนไม่ผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นอายุนะคะก็ไม่ได้มีความจำเป็นเลยนะคะ และอีกส่วนหนึ่งที่มีความจำเป็นสำหรับวีซ่านักเรียนมากๆนะคะ ก็คือเงินนั่นเองนะคะ มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะทุกคน การที่เราจะมาเรียนคอร์สอย่างเช่นภาษาอังกฤษ 6 เดือนอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปเช็คก่อนนะคะ ว่าค่าเทอมค่าใช้จ่าย 6 เดือนเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้มีแค่เงินอย่างเดียวนะคะ เงินค่าเทอมอย่างเดียวนะคะ จะต้องมีเงินสปอนเซอร์ตัวเอง จะต้องมี statement โชว์ให้ immigration เขาดูเงินด้วยนะคะ เงินตามข้อกำหนดที่กำหนดไว้สำหรับวีซ่านักเรียนนะคะ เอเคยทำไปแล้วนะคลิปหนึ่งนะคะ ว่าค่าใช้จ่ายว่าเงินสปอนเซอร์ที่จะต้องมีการยื่นสำหรับวีซ่านักเรียนเนี่ย ตอนนี้เขามีปรับเพิ่มด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้วิธีการยื่นวีซ่านักเรียนเข้ามานะคะ ก็อย่างที่เอบอกนะคะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ก็คือทาง immigration เขาก็ต้องเช็คด้วยนะคะ ว่าคุณสมบัติของเราที่เขาจะสามารถอนุมัติวีซ่าให้ได้ไหมนะคะ อาจจะมีหนทางนะคะ คนอายุเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าจะยื่นวีซ่านักเรียนไม่ได้นะคะ คือสามารถยื่นได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องดูเหตุผลดูคุณสมบัติของตัวเราเองด้วยนะคะ ว่าเราจะสามารถยื่นได้หรือเปล่านะคะ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนจะยื่นวีซ่านักเรียนเข้ามา วิธีต่อมานะคะที่อยากจะแนะนำนะคะ เป็นวีซ่าอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้มีการสมัครเข้ามาเยอะนะคะ ก็คือเป็นวีซ่าที่มีชื่อว่า Working and Holiday เอก็เคยพูดไปหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะ วีซ่าตัวนี้นะคะเป็นวีซ่าที่สามารถที่จะทำงานได้ด้วย เรียนได้ด้วย แล้วก็ท่องเที่ยวได้พร้อม ๆ กันนะคะ แต่ข้อยากของวีซ่าตัวนี้ก็คือจะต้องกดโควต้านะคะ โควต้าเขามีให้เพียงแค่ 100 คนต่อปีเท่านั้นนะคะ ของประเทศไทยนะคะ นิวซีแลนด์ให้แค่ 100 คนเท่านั้น แล้วก็จะต้องกดให้ได้ นะคะ ถ้ากดได้แล้วนะคะ คุณสมบัติครบแล้วนะคะ เอกสารครบแล้วนะคะ อย่างที่บอกก็คือมีอายุไม่เกิน 30 นะคะ ไม่เกิน 31 ปีณวันที่สมัครนะคะ ก็ต้องจบปริญญาตรีนะคะ จะต้องมีการไปวัดระดับภาษาอังกฤษมา IELTS นะคะ 4.5 ขึ้นไปนะคะ และจะต้องมีเงินโชว์นะคะ ในการสมัครนี่ก็ประมาณแสนกว่าบาทก็เพื่อนๆบางคนอาจจะหาได้เนาะวีซ่าตัวนี้นะคะจะได้รับวีซ่า 1 ปีเท่านั้นนะคะ และมีข้อเสียของมันก็คือเพื่อนๆจะสามารถที่จะทำงานกับนายจ้างคนหนึ่งได้แค่ 3 เดือนเท่านั้น ก็คือพอครบ 3 เดือนก็จะต้องย้าย จะให้อยู่กับนายจ้างคนนั้นได้แค่ 3 เดือนเท่านั้นนะคะ แต่ข้อดีก็อย่างที่บอกแล้วว่าสามารถเรียนก็ได้ทำงานก็ได้นะคะ ท่องเที่ยวก็ได้ด้วยนะถ้าใครไม่อยากมาทำงานนะคะ ก็มาเที่ยวได้นะ1 ปีก็เที่ยวได้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะทำงานไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็แก้เบื่อนะแล้วก็ได้เงินมาท่องเที่ยวด้วยนะคะวีซ่าตัวนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ เอเห็นน้องๆที่ทำวีซ่า Working and Holiday เนี่ยเข้ามานะคะ และเมื่อเจอนายจ้างคนหนึ่งนะคะที่เขาแบบอยากจะทำ วีซ่าให้เราแบบยาวๆ 3 ปีอย่างเงี้ยก็มีคนได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ คุณสมบัติของตัว ของคนนั้นอีกแหละว่า มีคุณสมบัติครบในการที่จะยื่นวีซ่าตัวนั้นได้ไหมนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นวีซ่าที่ทำงานอยู่ในร้านอาหารไทยนะคะ เป็น ผู้จัดการร้านอย่างเงี้ย ก็เห็นน้องๆหลายคนนะที่เข้ามาใน Work Visa ตัวเนี้ย เขาก็ได้เป็นวีซ่าทำงานต่อยาวไปเลย บางคนอาจจะได้ 1 ปีก่อน เพราะครั้งแรกอะ่ะ ส่วนมากเขาจะให้วีซ่าทำงาน คนที่ได้วีซ่าทำงานครั้งแรกประมาณ 1 ปีก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆ ขยับปรับขึ้นให้เป็นระดับลำดับในการสมัครไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวีซ่านี้นะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถเข้ามาทำงานในนิวซีแลนด์ได้นะคะ แต่นะคะสำหรับคนที่อายุเกิน 30 แล้วมันก็ไม่ได้นะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะสมัครได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ยากก็คือ กดโควต้านะคะ ก็คือกดโควต้ามันไม่ทันคนอื่นเขามันก็เราก็ไม่ได้วีซ่าตัวนี้เนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่าเพิ่งเสียใจก็อาจจะมีวิธีอื่นนะคะ ที่เราอาจจะสมัครวีซ่ามาทำงานนิวซีแลนด์ได้ค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ ที่เออยากจะแนะนำให้ทุกคน ได้ลองทำดูนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆลองสมัครงานตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เอก็เคยทำคลิปนะคะ คลิปการยื่นสมัครงานด้วยตัวเองนะคะ ตามเว็บไซต์ต่างๆ หรือตามเพจคนไทยในนิวซีแลนด์นะคะ ก็มีหลาย ๆ เพจด้วยกัน มีทั้งฝั่งโอ๊กแลนด์ทั้งฝั่งเวลลิงตันทั้งฝั่งเกาะใต้นะคะ ก็สามารถที่จะลอง ยื่นสมัครงานดูนะคะ แต่ในการที่จะสมัครตามเว็บไซต์ต่างๆ เอขอบอกไว้ก่อนนะว่า การที่จะเข้าไปสมัครงาน เพื่อนๆก็ต้องเช็คคุณสมบัติตัวเองก่อนนะคะ ลองเข้าไปอ่านดูก่อนก็ได้นะคะ ตำแหน่ง ที่เขาประกาศรับสมัครสำหรับแรงงานต่างชาติที่เข้ามาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่เมื่อเราเข้าไปอ่านแล้วเนี่ยมันต้องเป็นภาษาอังกฤษแน่นอนนะมีเพื่อนบางคนบอกว่าเข้าไปอ่านแล้วอ่ะมันอ่านไม่รู้เรื่องเลยก็คือภาษาอังกฤษไม่ได้เลยอย่างเงี้ย เอก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็คือจำเป็นที่จะต้องแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้ได้ แล้วก็ถ้าเราไม่มีคุณสมบัติครบนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะสมัครได้ เพราะว่าการที่จะสมัครในเว็บไซต์นั้นๆนะคะ ก็ อาจจะต้องโหลดนะคะ ดาวน์โหลดเอกสาร ของเราทั้งหมดนะคะ ในการที่จะสมัครงานให้เขาหรือว่าจะต้องมี การดาวน์โหลด เรซูเม่หรือ CV เข้าไปเพื่อที่จะให้นายจ้างดูนะคะ เพื่อเป็นการสมัครงานนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำเพื่อนๆได้นะคะ ก็ลองให้เพื่อนลองเข้าไปดูแล้วกันนะคะ ก็อาจจะเป็นหนทางอีกหนทางหนึ่งเนาะที่ บางทีมันอาจจะฟลุกอะค่ะเผื่อ มีบางตำแหน่งอะเรามีคุณสมบัตินะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็น 4 วิธีนะคะที่เอจะมาเน้นให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกทีนะคะว่า อยากจะไปทำงานที่นิวซีแลนด์จะไปยังไงดี จะเริ่มต้นยังไงดี อยากจะให้เอแนะนำหน่อยหนึ่งก็คือจะต้องเช็ค คุณสมบัติของคุณก่อนนะคะ ว่าคุณ อยากจะสมัคร อาชีพไหน แล้วคุณมีคุณสมบัติตามอาชีพนั้นไหมนะคะ ถ้าอยู่ดีเพื่อนๆบอกว่าอยากจะมาทำงานอื่นได้ไหมที่ไม่ต้องใช้คุณสมบัติ งานสวนงานฟาร์มงานเกษตรทำความสะอาดล้างจานเด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ย บอกตามตรงนะคะว่าถ้าอยากจะเข้ามาทำงานในอาชีพที่ไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยอะวีซ่าทำงานที่จะยื่นเข้ามาก็อาจจะยากนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเน้น ในอาชีพนั้นว่าเราจะต้องมีคุณสมบัติให้ครบถ้วนจึงจะสามารถที่จะยื่นวีซ่าได้นะคะ และอยู่ดีๆก็จะไปยื่นวีซ่าเลยก็ไม่ได้นะคะ จะต้องมีนายจ้างเรียบร้อยก่อน แล้วนายจ้างอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนยื่นให้เรานะคะ เพราะว่าตอนนี้กฎหมายนิวซีแลนด์เปลี่ยนแล้วนะคะ ยื่นเลยไม่ได้ยื่นเองไม่ได้นะคะ จะต้องมี นายจ้างที่ได้รับการรับรองทาง Immigration รับรองนายจ้างคนนั้นเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่สอบถามเอกันเข้ามานะคะ ว่าอยากจะไปทำงานนิวซีแลนด์อยากจะแนะนำ4วิธีนี้ที่จะมาเน้นย้ำเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ยังไงก็ลองดูนะคะเพื่อนๆเราอย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้าเราไม่เริ่มต้นวันนี้นะคะ ไม่เริ่มต้น ในสิ่งที่เราอยากจะทำวันนี้นะคะ เราก็ต้องเริ่มค้นคว้าหาข้อมูล ก็ต้องดูคุณสมบัติของตัวเอง แต่ถ้าคุณสมบัติของเราไม่ครบนะคะ เราขาดอะไรนะคะ เราก็ ลองไปเติมสิ่งตรงนั้นที่เราขาดนะคะ ถ้าเราได้ครบแล้วเราสามารถที่จะ ลองยื่นวีซ่าทำงานดูนะคะ อาจจะได้งานนำมาทำที่นิวซีแลนด์ก็ได้นะคะ คลิปวันนี้นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ขอกำลังใจแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเอนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ